สวัสดีครับวันนี้มาดูเกม wwe 2 k 2 4นะก็สืบเนื่องจากคลิปที่แล้วครับก็เป็นแมตช์สามเศร้าจนได้นะนี่เลยสามเศร้าเราสามคนครับไหนที่สุดก็ต้องสามเศร้า มาก่อนเลยคนแค้นคลิปที่แล้วนี่แพ้แพ้สาวเบียนก้าดีเอ็มมาก่อนหน้านั้นก็แพ้ซูซานคลิปนี้มาแบบดูดุอมมามีลีอาลิปลี่ ถ้าวันนี้เลอาชนะก็อาจจะหายแค้นมัง้งถ้าวันนี้ชนะได้แชมป์เลยสาวเท่ครับตั้งแต่ปลดล็อกมาเนี่ยเอามาทำคลิป เยอะที่สุดแล้วมั้ง <laughs> กับตัวละครリアลิบลี่ตัวนี้ไอตัวอื่นนี่แทบไม่เห็นเลยยังไม่ถึงคิวครับเอ,อแต่บอกบอกได้แค่ว่าไอตัวリアลิบลี่มีสามเวอร์ชั่นเลยครับของโหมดไมฟ์แฟคชันนะและตัวป่วน เบนกาบิแลดีเอ็มหรือดีมาสเตอร์เป็นโทนเกม PS1 เป็นตัวแบบพลิกอนคือภาคนี้ต้องบอกว่ามันค่อนข้างจะแหวกแนวถ้าเกิดไม่มีภาค 2K20 นี่ภาคนี้ก็แหม ไอเดียสร้างสารรค์มีหลายแบบหลายแนวมากตัวละครตัวนี้ก็จากโหมดไม่แฟชั่นนะ oh, <come> ปลดล็อกมาครับถ้าอยากได้ก็ไปฟาร์มเอา uh, sure และเจ้าของแชมป์ครับคนนี้จากโหมดไม่ไลฟ์นะ เป็นตัวละครสร้างเองนะแต่โคตรโหดเลยแชมป์ t ดีและแชมป์โลกหญิง GCC เด็กปั้นตัวโหดภาค 2K 24 <il> ของช่อง GCC สู้ซานสไตล์ ถ้าวันนี้นางชนะอีกนิดหนาวเลยนะปราบทั้งมิสตีปาบทั้งอาลิปลีปาบเบียนก้าดีเอ็มโอ้โหยแล้วเหยื่อไล่ต่อไปนี่ใครวะเนี่ยไล่ปาบทั้งค่ายฮะ มาบรรลุนกันครับนี่แชมป์ทีทีบีดีนี่ยังไม่ได้ป้องกันเลยไม่รู้จะป้องกันกับใครเน้นแชมป์ G ีซก่อน EST. Oh, s อโอ้โหเชียร์ไอสาวเปียเหลี่ยมมาปั้มที่ค่ายจีซซนะนี่ เขาเรียกว่าค่ายสารพิษดุดุมาพร้อมพร้อมถ้าพร้อมแล้วเริ่มเลยยังไงไอ้คู่แค้นใส่กันก่อนตามตามระเบียบ ไม่สนซูซานจ้ะยัยปีเหลี่ยมเอาละครับมาเสริมแรงกระโดดทิ้งบอมใส่ซูซานฉันไม่สนจะหลบสนก็ได้ครับตื้นัดอุ้ย <c oughs> แทงเข่าเลยอดทีบหน้าเก็กอยากขี้เก็กอดรีเวิร์ด อัดที่กั้นคนดูมาเปลี่ยนเหลี่ยมมาจับซูซานส่งขึ้นไปหรหลีาลือของเป็นเก e ้าอี้พุ่งมาเว้าอีกแล้วซูซานเหมือนตัวประกอบเพื่อแมทนี้ไม่มีใครสนใจเลย,ไ,เลยไอ้สองคนนั้นเคาเกียดกันเขาเน้นตีกันเองเออแทงเขาสนชั้นบ้างเฮ้ยชั้นแชมป์น,นะ ไม่สนอย่ามาตีลรีาต่อ <laughs> โอ้ยอเสริมแรงครับ <c oughs> เน็กเบเกอร์ <c oughs> ทีบเลยโหรู้งี้ฉันไม่มาปั้มแล้วแม่หนี่เตะเลยโดนรวบนอนไปโอ้ยว,ว้าวเจ็บตูวรีเวริร์ดลรีอาลรวบอยากเจ็บตัวจัดให้ แม่อยู่เฉยๆไม่ชอบมาเอาวิวแบรโร่ไปมาคู่แขนจับจูเก็กไปเลยอะซูซานเอาเลยแข็งแรงจัดจับทิ้งไปครับเรียมแตกไหมนะ่ะอ้าวเฮ้ยลุมมาเนี่ยจับบิดมาทไซคิก ลีอาร,รวบจับบิดมาสโ,โคดไลา์หมุนเลยโกด้วยหนึ่งได้แค่หนึง่งมาลุยต่อกู่แ้นจับเวียงเอาซูซานเพือกมาอยากเผือกจัดให้เอารีเวิร์สหักคอเปียรหลียมลีอารจับมาโคกขึ้นบัคเิลเปียเหลี่ยม ตุยลียาเวเียงจะเป็นโดนเข่าเลีาโดนถีบมาซูซานเฉิดฉายบ้างจะเป็นน็อตไลท์สูเพกเลีาไปรืปร้อของได้ไม้เชนโดมาตีไม่ได้ตีซูซานจับแบกทำเป็นโยนมาต่อย ยังไงเปียรหลี่ยมขอเผือกนี่จะเป็นแบค็คซูเพกดยอาเข้ามาจิกหัวฟาดโอ้ยต่อเนื่องกดเลยได้แค่หนึ่งมาเริ่มดูเดือดสูซานไปเอาเก้อี้มาครับตีใครเขาไม่สนใจโดนฟอลเวซสแล้วหมดตีเปียเหลี่ยม ตีตัวแสบก่อนแล้วก็สอยลรีาต่อจับเวียงเข้ามุมบัมโคตรไลน์ปั๊มด้วยศอกยอกกิงไปโอ้โหเป็นชุดตด,ดต่อหน้าเปียเหลี่ยมทีบดิเออไปเวียงเข้ามุมออกขามาขาดแล้ถีบอัดอกอปี้มาเอาอจะรวมหัวแล้ว สอกเลยเอาโดนถีบครับแม่เผลอเป็นโดนมาจับแหเลยโยกมาดสนเน็กบีดเออหรือเปล่าเอาโอ้เกอร์โดนตีกระบาลด้วยกูี้มาลีอาแค้นอยู่ลากไปไหนกลางเวทีทำไร โอ้สซับม,มิชชั่นเฉย,ยเป็นปีซึมแถบนะซูซานยืนอยู่ไม่เห็นเลยก็โดนตุ๋ยไงแม่ใส่ต่อหน้ามาเผือกหัวส้มเอาอีนี่ก่อนอีเผือกดึงมาเพีบอยากเผือกนักมาติบอีกคู่แคนซูซานอ๋ออยากเจ็บเจ็บตัวดิ จะให้มามีโกรธแล้วเอาจะใส่โดนโอ้โหโดนเข่าชาัดเต็มเต็มยังไงต่อโดนโอ้โหตบไปคางครับโอ้โสูซานช็อตเฉยสองจังหวะเลยครับโกรธเลยกรรมการเร็วน,นับหนึ่งสองยังได้แค่สองครับโอ้โหเอาไว้เอาจับ not live สู้เพกยิงไปมาคู่แขนแขน,น,นเกินมัดโขกเทินบัคเคิลแขนอะไรนักหนายะจับทุ่มไปวิ่งมากดเรื้อๆเ,เลยโดนทุบเซ่แม่กดต่อหน้าใครจะยอมมาเป็นชูดเลยฮะ อ้าวไปเข้าทางเขาอีกรีอาจับแหงครับสัน็กนบิดหลับไปเลยหยิบเก้าอี้มาป้าใส่เปียเหลี่ยมอะโอ้ยแคนจริงว่ะอ๋อเอาแกนี่แหละตอนแรกนึกว่าจะโยนใส่ซูซานนะอื้โดนถีบเลยความแค้นบังตาครับแม จับวียงแล้วก็โยนมาต่อยดินเลยแป๊วแปเก้าอี้มัดไม่ได้ตีเอาออโดนแทงเขาครับซูซานช็อตโบมาต่อยเปียเหลี่ยมโดนสอกเปียเหลี่ยมสอกไปเป็นชุดขหลังมาบีอาเตะเลยจับบีดนี่ลิฟทายแม่งโกรธเลย อนซอยสองสามครับโอ้โหเรียจะน่าวะ่ะล้างแค้นครับ oh, <women. S 2> กดอีเปียเลียมด้วยแล้วก็กระชากแชมป์ G C C หญิงมาโอ้โย is, เอาว่ะเฮ้ยได้สองเด้งเลยครับ s <S ได้ล้างแค้นทั้งคู่ แต่เปียเหลี่ยมเนี่ยแม่ชนะมันได้อกดมันด้วยอะได้แชมป์เลยสูตรจัตมามี่แมตต์นี้ได้ไปสามดาวครึ่งนะแหมนึกว่าสี่อะแต่ไม่เป็นไรอะก็เกรดอยู่ดีอ,ะอ่ะคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ละกันใครอยากดูรีอาเจอกับใครก็คอมเมนต์มาบอกได้ถ้าว่างเดี๋ยวจัดให้ คลิปนี้ไปละสวัสดีครับ